อันั่นแล้วบอกคนนั้นไปฮะคนนี้นั่นผู้ห่มเชื้อเชื้อแดงแดงนั่นเมียเขาได้ว่าฉันเจ้าอันบายอันดมแก้มดมคอค้างอยู่ไหนเอาแล้วช่างว่าวเทว์เห็นในนั้นแม่ว่ะคำว่าเมียเขาแล้วชูไปอันเอามาเด้อจิ่งหอามกีนนี่นะบอกได้เอาเมียเขามาบอกบอกว่าเออใครยู่เห็นบ๊อบาดพนอยูนั่น มาเละโย่ันมาหาควายล้วต้องโชดอย่างเดียวเลย้วโนตูเนาะโชดแล้วเขาก็โชดเมียเขาเราไม่ได้พอดีเขาก็โชดันมาละผัวมูว่าว่าเขานำใบหนุ่มดมแก้มกับเมียหมูเมื่อป้าขันป้าก็เลือกของหมูหบูแม่เขาชิม้าทำเมียหมูว่าผู้เช่าเมื่อพอเมียเขาเนี่ยไปบูจักแล้วว่าหมูไม่โดมแก้มใบหนุ่มดมแก้มเ้าก็ใบแล้วเพราะว่ามูไมีผัว มึงผัวน,นุ่มเป็นเวแท้ตัวเองวะ,อะ <c oughs> เอเออะไ,ไอรเนี่ยเ,เลยสัมผัสหลายบอ่อเลยสิดูฮะไเลสัมผัสหลายบ่อนี่สิจ้ะเอาแล้วหลายบ่อนั้นเน่เนาะจู่ๆนุ่มแหลวเลยนุ่มจะมป็นเหลวแท้ตัวเองวะ่ะว่ามึงมีผัวจะมปนอ่อนแท้แม่แม่ลูกอ่อนบ่ตัวเองวะ่ะบอ <c oughs> ่อลูกคนกรบมฐานนั่นไง <c oughs> <ะ>บาตรุเขากระชมก์ใจแบบให้ไปสัมผัสอยู่ละว่ะเอาบอ่ชมก์ก็ได้มากอดคอดมแกมกันเนาะคอยก็อยู่ทางต่างมันก็ะชื่อือยว่าแบบนั้นเนาะอยู่คนกไว ว่าโคดุย่านำกระบายนุ่มดมแก้มนั่นหรอของหนูวอาบุมีผัวอือแม่นเลยคอยเฮ็ดเลยบุมีไงบุพีทำความพิดเด้อกว่าเพราะว่ามาอันนั้นอันยังก็เขาเอินนะมาไปอันนั้นให้ยาคูนะบัดเมื่อบัดพัวให้เมื่อผัวให้ป้ากันเอาแล้ว เมื่อ,อเนี่ยกันคืนบ้านนี้เราคนบ้านเขานั่นเอาเด้อทู่เด้อเด้อพักกันแล้ววะอันเขาผู้เห็นนั่นคอยลงชิมหนม่อยพักกันเลยเด้อเอาเด้อบ้านนี้ไปหาเจ้ารล้แล้วบ้านนี้นะพักกันกับผัวแล้ววะ<ม>หักบปได้มาเมื่อน,นั่นมื่อที่ช่องมาไหนม,มาบดช่องเขาน่ะที่รถช่อนกันมาคำแล้วกับผัวลแล้วนะบอแล้วหมูมันแล้วขัดข้อกับข้อกับชาวนาพวกนี้หน่อมาบดช่องมา เกันเนาะของมันมันขำอยูเด้อเอางูเอาอยัางขับผูกแรงพวกยังไรนี่เชียวหลุดจับว้าเอาเถอะทำมันยังกว่ลุกไปเบิร์เป็นแม่น่องคนโพงคนน่ะเจ้าชุดตีนเด้อว่ะเอาเป็นอยังชิ้ยิงชิ้ฆ่าลีบบอสมานี่ว่ะเป็นน้ำเจ้านี่แหละคอยจะได้ปลาผัวคอยน่ะเอ้าเป็นอะไรจะมาเป็นน้ำ่อย เอ้าเจ้ากอดคอข่อยยมแก้มพ่อบ่าวยมเอ้าเจ้าว่าบ่มีผัวอย่าบ่นิข่อยพากันผัวจัข่อยแหละข่อยสิมาเอาเจ้าเอาคนก็บ่เอาดเอาเป็นได้ยังบ่เอาอย่าเจ้าเฮ็ดคือเก่าน่คือเฮ็ดกับผัวเจ้าเดี๋ยวนี้น่ะจนอยเจ้าไปโนบ่หรือว่าไปไสเจ้าก็บ่มีผัวบ่ได้เอาผัวเขาก็เฮ็ดคือข่อยเฮ็ดกับเจ้าแ ่อยก็เห็นบ่ได้เครับเป็นเมียข่อยน้ำมาท่านได้กินแล้วว่าตูนี่อืมเดี๋ยวน้ำกินบ่ได้ได้บ่หอบเมื่อแล้วช่องพวกพระองค์คนนั้นเมื่อไงโบ่ได้บ่ได้เอาซะโบ่แล้วข่อยบอกถาค่อยเอามันกับบมือเลยแล้วหากค่อยยานมันเห็ดคือเก่าป่านน่ะพนดนำผู้เก็ตน่ะเดี๋ยวค่อยบอกมันได้พอตอนนั้นเมื่อยากเด้เนาะตูเนาะโอ้บอกเนาะพูดทั้งหลายเขาก็ะชิมาเอา คอยข้าแน่แล้วเป็นหัวมันหน่อยฮากแมันเป็นแบบนี้แหละคนกระบองสั้นแมกีแม่กีนั่นลูกเลี้ยงควายชิมานี่ยนะมันทำพระเนี่ยนะเขาเขาอันเป็นอันเขาคล้องชาวน้นควายที่คนอะไท่าจเจอ S. <S ขบัอบออกมากุศาอวบประงให้ร้อนบืนในกระบุนนี่มาฮื้อกระบุนบุญชายจุบุญบ้านเมาอนือบุญแจกเข่าบุญในโจแจกกระเมติกบุญหื้อเนี่แจกกันพอพิษต่อไปอีกชักแจกพรอยู่บ้านนั่น ผู้ชายชิม่าน่ะเขาอยู่ที่บ้านไหนจะโทรหากินดีนะเออผู้ชายอยู่บ้านหนองหม่อนเลยนะเออไก่ที่นี่เขาหม่อนี่ลูกพี่อันอันชิม่านนี่นี่น่ะบอกผู้ใดคนบ้านทั้งแบ่งผู้ใดโอ้ทั้งแบ่งบ้านนั่นคนบ้านหนองแคนบ้านผู้ไทยไรอย่างไรโอ้เชาวช้าคนนึ่งออกมาหน่ะฉี่ทั้งผูมีผัวแล้วหันผู้มีผัวน้ามากับผัวมันผู้นี้เลยให้ผัวมันลุก วางแห่น่ะบมอชอดน่ะเรามากระพู่ประตูมารินน้ำเนาะเขาเคยมาฟูปีได้พี่กายในท้องยาคูได้มาบ้านถปกเขามากินฟานผ่อยได้ยาคูยินวัดน่ะเขาก็มาได้คนโตจักกันก็ข่อยเลยลืมบอกโอ้ลายมือก่อนมันคับมันยังยังพอได้กินเนาช้ยยาคูนมาเพลนินเอายาคูมาเพลนินพ,พี่ หยังอยู่ดอกตัวฮะมันก็นียิงหลายอยู่างเออก็เอาขึ้นเฉพาะพอกินระยะน้มันก็ไอ้อ้บมันนี่นั่นโอ้ยเป็ดเช่าชันบัมาเนาะควนเอื้อเลี้ยงเฮานั่นเวลาบัฮู้เนาะบม่ได้โทรบอกเราหรือบอกกันให้อันชาวนกเอาเรามากระมาดอกะมันยากดอกชาวฉันก็มันติดตามกับชาวนกกู้ชาวฉันมันยากดอกนั่นก็ได้โทรบอก ผมว่าทั้งนี้ชิมาและยานะหักยาทุกทั้งนี้ก็มีอยู่ดอกผู้เห็ดกินเนาะผู้มาดีนี่ยนะเออช่าติงหันกระพัวมันนะเช่าติงอลไรเห็ดเสร็จแล้วกระพัวมันมาคุณมาอยากกินก้อยนะดินเนี่ยมาหเห็ดก้อยเอามากกอกกระลายอยู่ดิพักกระลายไปเนี่ละเห็ดก้อยด้วย <c oughs> ไปบุญเมื่อนั้นกับบทท่นได้อัน ทำได้เพี้ยนไปชังช้ำแล้บ้านนั้นพ้นตาดบ้านนำเอาไปพ้นตาดคนอีกโอ้ยจนว่าห้าโงเขาจังัดงมาชมมันใช่้ำไปยังตุกนะใส่ปอบนะพ่อสัมผัสลายบอลนี่สิครับกถะคนมันนั่นปอกเขานบราณมึงจะทัวรหาคนอันผู้ได อาจจะว่าปอบเข่าปอบเข่านี้มัอนั่นเลยมึอบปได้ไหมมาเดี๋ยวนี้มือจะโทรว่ามีคนมาปลายพี to ่ปอบเจ้าเนี่ยเออเออเออแล้วแล้วจะคอยจะให้เจ้ามามืองหน่อยคนบ้านเฮานี่บ้านเฮานี่แหละกระเฮือนใกล้ๆกันกับบอลบอลนั่นคอยไล่ฮะก่อนนี่แหละตายโคโลอีกนี่นะตายบ่ตายไปตายอยู่บอลขำแค่นิดบอนเฮือนตะเมาคนตายเลยตายเมื่อนั่นแล้วตายไปว่า กังเว้นนะมาหาคายหอยเนาะมาเลยมันคอยบึงแล้วคอยเอาบบได้เนาะแต่ว่ามนะันใส่กระแจแล้วยคอยไขแล้วกระแจมันมองปากเลยคอยว่าคอยคือว่ามันบิ่งยังแล้วอีนี่นะเขาทิดพุ่มอยู่ในานำคอยี่ยคอยเลือเอาไปพุ่นเถอะถาโมเมาอาไปเรือไปมีมวลเอาไปให้คนเอาไปใช,เปช้เขาเขาลุทายเขาเปิดรถกลางคืนประมาณว่งเจ็ดโมงกลางคืนนะพอ,อ,อพุ่นแล้วก็คือว่าเก้าโมงบุตรใดพุ่นี้ชีโมงตอนเช้ามันกระจายขาดาย ตใจมาจะพุ่งถ้าเขาจะแจกวานนึงวานมาช่วนี่เด้อเขาประชดนี่นะเขาเลยพวาม้วนเาเลยใบนู้นป๊อปอาแต่นะกับดำอีกผู้ชายอีกช่องช้ำลุ่มกุ้งกินไปมากกับมะพร้าวน้ำข่อยเนี่ยเช้าเลยชะยาเขาระทวนนัเป่าวางเช้านี่แหละมอหนึ่งกับตอยกรุงเทพผุเลยโบนู่ในบ้านนี่ญาติอันพวเช้าเลยพอดีผู้ชายไดน ผู้ชายช่องผบ้านแค่ไม่กีุงผู้หนึ่งเของผู้ชายบ่ผู้ชายและผัวบ้านเข้าพัวบ้านเยียนพวนเจ้าอันม่านลงคลิปมันคอยอันนั้นน่ะยคอยเป่านในกับอยู่กรุงเทพผัวได้ดิ่งผัวมันเช่ามันก็ห่อโป๊บโลดนี่จะไปแล้วนะผู้เป็นน้จะไปผู้เจ็บผู้อันโชว์น้องไป ปุ๊บยอดทักเชียดเลยแหละไม่นอนเลยเขาว่าเขา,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 าไม่ได้เป็นทักเชียดนะว่าลายปัดลายโพดล้อหน่อยมอปลบยผ่ได้เป็นเลยโย่คุณละเนี่ยได้เกิดนั่นเห็นเห็นบ้านข่อยบรรใจชุกอยู่ได้มันข่ากันเห็นกับตาห,หน้าตูนเขาเปานญลติญาติโย่เห็นได้แต่เขาเพาดใสตากระบอดตีนกระกุด